I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan ALMERA
ALMERA
ใหม่นะฮะ
ใหม่
คันนี้ต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะ
ครับผม
นะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้านี้ก็คือข้างหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมด กระจังหน้าที่จากที่เป็นแบบ
ครับ
V shape เงี้ย ดูเล็กๆเหมือนหน้าหนูตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
อ่า มีกระจังที่แบบดูโดดเด่นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีแล้วก็
สีเงาตัด Piano Black
ใช่ แล้วก็มีโลโก้ใหม่
อ่านี่ก็เป็นโลโก้ใหม่เขาด้วยนะครับ
อ่าโลโก้ใหม่
ซึ่งมันก็ทำให้ดูหน้าเนี่ยมันต่ำลงมานะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้
นะครับดูหน้าต่ำแล้วรถต่ำลง
ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เป็นไฟด้วย ตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกันที่จะเปลี่ยน
อือฮึ ก็คือชุดหน้าเนี่ยใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็
แตกต่างกับรุ่นเก่าเลยอะชุดหน้าใหม่ เครื่องยนต์ยังพันพันซีซีเหมือนเดิมหนึ่งร้อยแรงม้าเท่าเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ส่องส่องดูรูนี้พี่โจ
นะครับ ครับ
ก็เห็นเหมือนแบบ ระบบดักอากาศเนี่ย ช่องมันเริ่มเลย
ซึ่งซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้พันเทอร์โบตอนนี้อากาศที่ร้อนมากในเมืองไทย
อ่า ใช่ครับ
ก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เอาอากาศนำพาอากาศเย็นเนี่ยเข้าไประบายความร้อน
อ่า ช่วยระบายความร้อนแล้วเหมือนมีครีบอยู่ตรงนี้ด้วยพี่
อือฮึ
ครีบที่แบบเหมือนจัดเรียงอากาศ
อันนี้ก็คือการจัดเรียงอากาศนะครับให้เข้าไป
อ่าให้เข้าไปที่อินเตอร์คูลเลอร์
ซึ่ง inter inter ตรงนี้ อินเตอร์คูลเลอร์อยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านในว่าจะเห็นเลย
ครับอ่า นี่ตัว
ชัดเจนเลยนะครับว่าอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้ก็คือถามว่าเปลี่ยนหน้าใหม่เนี่ยไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่โฉบเฉี่ยวดูดูสปอร์ตขึ้นเยอะมาก
ตัวนี้เลย ครับ ครับ ก็ดูรูปโฉมข้างนอกก็คือโหลดมาหน่อยแล้วพี่วัยรุ่น
อื
อ่าก็คือแบบเฟี้ยวเลย
ม และคันนี้ก็คือสีใหม่นะครับ Grey Sky Pearl นะครับความโดดเด่นของสีนี่ก็คือถ้ามองในที่ร่ม มันจะเป็นสีหนึ่งแต่ว่าเวลามันโดนแดดมันจะออกขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งแล้วก็มีประกายมุกเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะดูเหลือบไปเหลือบมาได้หลายมุมกลางคืนกลางวันช่วงเย็นแดดส่องมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือสีพิเศษมีสีเดียวสำหรับรุ่นใหม่ส่วนรุ่นเก่าสีเดิมๆก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ ตัด
ด้านข้างก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากก็ข้างๆก็เหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
เสียงเหมือนเดิมแต่ว่าคันนี้ก็ทำเป็น two-tone
ทูโทน
นะ two-tone เนี่ยผมอยากให้ดูนะ two-tone เนี่ยให้ดูที่รอยต่อตรงนี้นิดนึงนะครับตรงเนี้ยเขาจะไม่เขาจะไม่มาโผล่อย่างนี้ เหมือนรถทั่วๆไปแล้วสีมันจะเป็นรอยเหมือนรถหลายๆยี่ห้อ
ครับ
ที่ทำ two-tone ปุ๊บตัดที่เสาเลย
อ่าฮะ
แยกสีไปเลยว่า มันจะไม่มีรอยต่อ
ครับ
ซึ่งด้านหลังก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะด้านหลังเขาก็จะมีชิ้นที่จะจบงานที่แบบว่าไม่เป็นรอยต่อ
ใช่
ถ้าเกิดว่ารถรุ่นอื่นที่เป็นมี two-tone เนี่ยไปสังเกตดูนะพอจับปุ๊บจะรู้เลยว่าสีนั้นมีรอยคั่นนะครับ
ครับ
ซึ่งถามว่าอันนี้งานเนียนไหมเนียนนะ
ใช่
เนียนมากเนียนมากนะครับ
งานเนียนแล้วก็ ด้านหลังก็ โลโก้ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
คือคือตอนนี้นิสสันเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
ความพิเศษเนี่ยนอกจากว่าสีใหม่ รูปร่างด้านหน้าใหม่ ความพิเศษไปอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์
ใช่ครับ
ระบบความปลอดภัยต่างๆนะอยู่ด้านในนะครับ
ใช่ ครับ
รวมถึงภายในเนี่ยก็คือเป็น soft touch เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรให้มัน
ใช่ ก็เพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปด้วย
ใช่เทคโนโลยีครับการขับขี่ Keeping Lane มีนะฮะ
ครับ
มี Cruise Control เกือบครบทุกรุ่นยกเว้นรุ่นต่ำสุดที่ไม่มี Cruise Control นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถเล็กที่ที่มี Cruise Control และเดินทางไกลอ่ะมาดูด้านหลังนี่ ข้างหลังนี่ไม่มี
โดน ขขโมย
ยางอะไหล่
ของ
ก็คือมีชุดปะยางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็หาซื้อได้ที่โชว์รูมทั่วไป
เติมลมยาง ครับ
ใช้แล้วหมดแล้วบางคนตกใจว่าไปหาซื้อที่ไหน ไปที่โชว์รูมเขาเลย
ครับ
นะครับ มาดูที่ภายในนะครับ เริ่มต้นที่นี่ครับ
อา
เขาบอกว่ากุญแจนี้เป็นแบบ keyless แล้วก็ออกแบบใหม่
ครับ
สวยงามมาก เหมาะกับการหยิบขึ้นมาโชว์บนโต๊ะอาหารเวลาไปดินเนอร์นะครับ
อา ใช่ เหมือนแบบขับ
นะ
จี ที อาร์ <chuckles>
เมื่อ มาเพิ่มขับขับรถเลยมา จี ที อาร์ เราขับ
อา
Almera มานะฮะ
ครับ
อ่ะมาดูกันที่นี่นะเริ่มต้นนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็เป็นแบบว่า D design ก็คือเป็นตัว D ตัว D นะตัวนี้คว่ำแล้วก็โค้งนี่คือตัว
ครับ
D ก็คือเป็นพวงมาลัยตัดแบบนี้
ครับ
เป็นแบบ multifunction เลยนะครับ
แล้วก็โลโก้ใหม่
ใช่โลโก้ใหม่นะ
อาโลโก้ใหม่
แล้วก็เรือนไมล์เนี่ยก็จะต้องเป็นใหม่ด้วยเพราะว่ามีระบบ Keeping Lane
ครับ
มีระบบ เอส โอ เอส ที่เวลาเราเกิดรถเสียรถเกิดอุบัติเหตุ แอร์แบ็กแตกปุ๊บมันจะโทรกลับเข้ามานี่ปุ่มนี้ อันนี้พี่ไปกดเล่นๆไม่ได้นะ
ครับ
มันจะมีการโทรเข้ามาในรถนะครับ ก็คือมีศูนย์ call center เข้ามา ซึ่งมีระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาเรียกว่า Nissan Connecting มีหลากหลายมาก ตอนนี้เพิ่มเข้ามา
ครับ
เยอะแยะมากมายรวมถึงนี่ครับ นี่
Wireless Charge
นี่ก็คือ wireless charger นะครับ วางตรงนี้ได้เลย ซึ่งรุ่นเก่านั้นไม่มี นี่คือ Nissan Connect บอกหมดว่ารถอยู่ที่ไหน สามารถกดให้เตือนกด start เครื่องไว้ก่อน แล้วเปิดแอร์ไว้ก่อนได้นะฮะ แล้วก็หารถหาไม่เจอจอดอยู่ที่ไหนนะ เปิดไฟกระพริบ เปิดไฟ hazard ได้ สตาร์ทเครื่องไว้ก่อนได้ ซึ่งมีรวมอยู่ในตัวนี้หมดแล้ว รวมถึงว่าหาด้วยนะ ว่าเฮ้ย ตอนนี้ตำแหน่งรถอยู่ที่ไหนไปหารถได้ที่ไหน รถวิ่งไปที่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือจะรู้หมดเลย
ครับ
นะครับ ด้วย Nissan Connect อันนี้นะฮะ
แล้วก็มีตัวนี้พี่
ซึ่ง
พวกการเดินด้าย อ่า ของพวงมาลัยดีตรงนี้ที่แบบ
อ่านะครับ
ดีชื่อ ชื่อพวงมาลัยอะไรแล้วพี่ดี
D Design นะครับ
อ่าดีดีไซน์นะ
ก็เป็นตัว D เนี่ยเป็นตัว D อ่ะหมุนงี้อ่ะ
อ่า เหมือนตัวนี้จะเห็นเป็นตัวดี
อ่าเป็นตัวดีละอ่าเป็นตัว D นะ
อ่า แล้วตัวนี้ก็กระชับ เพิ่มความกระชับ แล้วก็การเย็บด้ายอะไรพวกนี้ให้ความรู้สึกแบบ
อืม
อ่าพรีเมียมแล้วก็ racing ขึ้น
ใช่ดูพรีเมียม ภายในเนี่ยเขาก็บอกว่าดีไซน์เนี่ยตั้งแต่ประตูหลังมาประตูหน้า มันล้อกันมาหมด มันออกแบบให้กับรับกันหมดเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็เปลี่ยนเป็น soft touch มันมีความนุ่มนวลมันมีความหรูหราอยู่ในตัวเอง
ครับ
นะฮะอันนี้คือ soft touch นี่ใครๆก็อยากได้ใช่ป่ะ
ครับ
นะแล้วก็พวงมาลัยปรับขึ้นลง เข้าออกนะครับได้สี่ทิศทาง
แล้วตัวเนี้ยพี่ตัว มันเป็นเหมือนแบบคาร์บอน อ่า
มันมันเหมือน Kevlar คาร์บอน Kevlar
อ่า
แต่มันใช่ไหมจริงป่าวะ
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ลายเป็นลายน่าจะเป็นลาย
เป็นลายนะเป็นพิมพ์ลายขึ้นมานะ
ใช่น่าเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็
พิมพ์ลายขึ้นมานะฮะนี่ก็
ปุ่มอะไรพวกเนี้ยฮะเหมือนกับมันมันมนๆหน่อย
อืมอืม
อ่ามันจะไม่แบบแข็งแข็งทื่อๆอะไรเงี้ย
ลองดูได้ว่าเป็นแบบอันนี้ไหม auto ไหม อ่าขึ้นลงแบบ auto นะครับ
จะฉากเสี่ยงตายนะฮะเอาแขน <laughs> ฉากเสี่ยงตายอะลองดู อ่า
เฮ้ย
อ่า
ผมเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้นี่แบบถ้าหนีบแล้วแม่งไม่เอาลงนะมึง
อันนี้คือเพิ่งรู้กันเลยนะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวผมดูอันนี้ดูอันนี้อันนี้ auto ไหม บัตรนี้ ไม่ใช่
อ่าเฉพาะฝั่งคน
อ่ะถ้าเราบังคับจากฝั่งโน้นบังคับจากฝั่งโน้น
อ่าเรามาครับฝั่งแล้ว
ไม่นะครับไม่ไม่
ไม่ออโต้ครับ
ก็คือมี auto เฉพาะด้านของคนขับอันเดียวนะครับแต่เมื่อกี้นี้พี่โอใจถึงมากที่กล้าเอาแขนจริงๆเอามือมาลองแล้ว
อ่ะ
อีกมือหนึ่งรอกดงี้นะแกแบบโอ้โหถ้าเมื่อกี้
แขนมันดูเจ็บน้อยกว่า
ไม่ใช่มันมือมันต้องมีที่ปุ่มด้วยไง
<laughs> อ่า
ถ้ามันหนีบอันนี้แบบดูใจถึงมากอ่ะ
อ่าลองดู
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยอันนี้คือ
ปึ๊บ โอ้โหจริงเว้ย
ผ้าเบาะนี่นะครับ
ครับ
เบาะเนี่ย ผ้าอันเนี้ยใครซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนเซลล์บอกให้เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันสะท้อนความร้อนไม่อมความร้อนเวลาเข้ามานั่งแล้วจะไม่ลวกเรา
ครับ
นะครับในห้องโดยสารนั้นมันร้อนอยู่แล้วถ้าเราจอดรถตากแดดแต่เบาะเนี่ยจะเย็นกว่าเพราะว่ามันสะท้อนความร้อนออกมานะครับก็ไม่อมความร้อนนะ
อ่า
ตำแหน่งท่านุ่งท่านั่งเนี่ยมันช่วยได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนี่เลยเขาบอกว่านี่อันนี้ดูหรูหรา นะครับก็คือเป็นกระจกมองข้างแบบไร้ขอบ
ใช่
สวยงาม มาดูมันดูเท่ว่ะ
เหมือนเหมือนกับไม่ได้เจอไม่ได้เจอ Almera มาหลายปีเหมือนกันนะพี่
ใช่ใช่
อ่าก็เหมือนกับโอ้โหเขาก็พัฒนาขึ้นไม่ว่าจะความรู้สึกแบบว่ามันดู รุ่นใหม่ขึ้น
มันดูคืออย่างเงี้ยภายในเนี่ย
อ่า
อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก
ครับ
แต่เพิ่ม
ฮะ
เพิ่ม เพิ่มฟังก์ชันเพิ่มระบบต่างๆความปลอดภัยต่างๆแม้กระทั่งแบบตัวเซ็นเซอร์ ตัวเรดาร์ต่างๆนะครับยิงไปข้างหน้าแล้วข้างหลังเนี่ยถ้าถอยไปเนี่ยมองไม่เห็นมีรถวิ่งมาเงี้ย
ครับ อ่า ก็มีเรดาร์ให้
ตัวนี้ก็เรดาร์ก็จะช่วยเบรกนะครับแต่
ใช่
keeping lane เนี่ยคือเตือนอย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่ดันพวงมาลัยบางยี่ห้อดันอย่างนี้เลยนะแต่อันนี้คือพออยู่ในระบบ
ครับ
keeping lane ปุ๊บ มีแค่เสียงเตือนแล้วก็เมื่อมีรถวิ่งเข้ามาก็จะมี เตือนใช่ไหมเป็นเป็นไฟเตือนที่กระจกก็คือ
ฮะ ก็
blind spot นะครับก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มีรถอยู่ด้านขวานะมีรถด้านซ้ายนะ
ใช่ ครับ
คือกระจกมองข้างอ่ะใช่ แต่จุดบอดที่มีเนี่ยมันจะเตือนเป็นไฟ
ใช่ ครับ
นะครับเตือนไม่ว่าจะบอดหรือไม่บอดก็จะมีไฟขึ้นที่ มี blind spot ขึ้นที่กระจกด้านข้างนะครับเพื่อเตือนว่ามีรถอยู่ด้านซ้ายหรือขวา
ครับ อย่าง อย่าง Keeping Lane เนี่ยเสียงก็พอแล้วเพราะเคยแบบว่า
ใช้เสียงก็พอแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่า keeping lane ดีบางคนเนี่ยถ้ามันดันมือเงี้ยมันเหนื่อยมันเมื่อยนะ
ครับ ใช่
ต้องหาที่ปลดออกหรืออะไรแต่ พอมีเสียงก็พอละ
เคยแบบขับเพลียหลับๆเฮ้ยมันเตือนตืดตืดตืดเรารู้แล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเราเผลอไปแล้วต้องควรที่จะพักละ
มันเตือนก็อ่า ใช่ใช่ ใช่ เอานี่มีสองข้างนะครับ
อ่า
กระจกมีสองข้างนะ ไม่มีไฟ
ไม่ต้องไฟ
ก็วันที่สิบเอ็ดเนี่ยราคาจะออกซึ่งวันนี้เราไม่รู้ราคาเราก็จะถ่ายไปก่อนแล้วก็ ตัดต่อไปก่อนแล้วไม่ทันไม่ทันนะครับอ่า
ใช่ ใช่อ่าแป้นพักเท้าเนี่ยเวลาแบบเข้าโค้งอะไรเงี้ยมาพักเท้าไว้ตรงเนี้ยเราจะเหมือนมีแรงดัน แรงดึงเพิ่มขึ้น
อือฮึอือฮึ
อ่าเหมือนเราไม่ต้องไปโหนอย่างงี้
ครับ
อ่าเหมือนแบบถ้าขับอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ค่อยมีแรงแต่ถ้า
อ่ามันมีมันมีพักเท้าตรงนี้ก็จะมีวางวางพักเท้าแล้วก็
เรามีแรงดัน อ่า ใช่
ช่วยช่วยในเรื่องของ
อ่าการควบคุมรถ
นะฮะ
อ่านะฮะก็ถ้าใช้พักเท้าให้เป็นก็จะช่วยได้ นะฮะมีชุดแต่ง
ก็คือถ้าชุดแต่งเนี่ยเขามีให้เลือก สามแบบนะครับคือมีสเกิร์ตหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ
ครับ
สี่ชิ้นเนี้ยสามารถที่จะ จัดไฟแนนซ์รวมกันได้เลย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยก็รับประกันสามปีหรือว่าแสนโลเท่ากันกับรถใส่ไปเลยนะครับเลือกเลือกใส่ที่โชว์รูมได้เลย
ครับ
ทั้งหมดมีสี่รุ่นนะครับสำหรับ Almera ใหม่นะ Cruise Control มีสามรุ่นรุ่นล่างสุดไม่มี Cruise Control
อ่า
ซึ่ง Cruise Control เนี่ยมันจะช่วยให้เราเรื่องของการเดินทางเราเดินทางไกลก็จะลดการเหนื่อยล้าโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งแล้วก็ ประหยัดน้ำมันเพราะว่ารอบเราจะนิ่งมากนะครับก็จะช่วยเรื่องของการขับขี่ที่สบายมากขึ้น
อ่านี่ก็โลโก้ใหม่
แล้วเขาบอกว่าโลโก้ใหม่เนี่ยขึ้นพร้อมกับหน้าจอนี้เลยนะ
ฮะ
แล้วก็นี่นะครับเป็น
ยังไม่ไป
Infotainment นะครับที่นิสสันใช้แล้วก็สามารถที่จะมี Google Map ได้เลยนะครับก็
ครับ รองรับ
Apple CarPlay
อ่าฮะ
แล้วก็ Android Auto นะครับอันนี้มีหน้าจอขนาดสัมผัสขนาดแปดนิ้ว
Android
นะครับ
ครับอันนี้ก็เปิดเป็นคาเมล่าได้เลย
อืม
เลือกได้ด้วย
มีกล้องรอบคัน
อ่าเลือกได้เลย
เขานี่เป็นคนแรกนะนิสสันเนี่ย
ฮะ
ที่มีกล้องรอบคันเนี่ย มีด้วยกันทั้งหมดมีสี่รุ่นคือรุ่น E ต่ำสุด
ครับ
อี แอล ขยับขึ้นมารุ่น V แล้วก็ วี แอล นะครับทั้งหมดมีสี่รุ่น ส่วนสีมีทั้งหมดหกสีสีใหม่สุดเลยคือ Grey Sky Pearl นะครับอันนี้เป็นหลังคาดำเงานะครับนี่ก็คือคันนี้เลยสีถัดมาสีเงิน Night Blue สีเทา Gun Metallic สี Black Star และสีแดง Radiant Red และสุดท้ายครับสีขาว Storm White นะครับ
อ่า
Zero Gravity นะครับให้รู้ว่า
อ่า ให้เรานั่งในจุดที่ต่ำ
อือฮึ
อ่าใกล้เคียงกับพื้นรถ
ใช่ใช่มันก็จะเป็นแบบคือมันก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยเอาจริงๆมันคืออีโคคาร์
อ่าเพื่อในการ ครับ
ทำยังไงมันก็เป็นรถที่ขายในราคาถูก
อ่า
แต่ก็พยายามพัฒนาใส่ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆซึ่ง
ใช่
ใครขับอีโคคาร์แล้วหวังว่ามันจะแรงมากมายเนี่ยไม่ใช่
ครับ
อันนี้คือทำขึ้นมาเพื่อประหยัดบางทีเราหลงทางเราไปมองว่าเอ้ยทำไมมีแค่หนึ่งร้อยแรงม้า
ใช่
เฮ้ยก่อนคุณซื้ออีโคคาร์ไม่ใช่เหรอ คุณต้องการรถประหยัดคุณจะบอกร้อยยี่สิบม้า
อ่า
ก็ไม่ใช่ถูกไหมอันนั้นก็จะกินขึ้นไปอีกนะ
ใช่ แต่การออกแบบผมว่าให้ feel racing racing ดีเลยเพราะว่าขาเขออะไรนี้อ่า
ไหนปรับ ปรับอ่าอ่าอ่าปรับพวงมาลัย ปรับพวงมาลัย อ่าลงดึงขึ้นมายังไงแค่ไหนถนัด
อ่า อ่านะฮะก็แล้วแต่ชอบนี่นะ
ผมเบาะนี่ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่นะเป็นเบาะ manual นะปรับแบบ manual
มาถึงการใช้งานของ Eco ที่วางแก้วนี่เพียบ
อ๋อที่มันก็ข้างหน้าสอง
หน้าสองตรงกลางสอง
โอ้ย แล้วมี ช่องใส่ของ ตรง
ข้างหลังอีกสอง
เออที่ที่ประตูได้อีกนะ
ฮะประตูอีกสอง
ที่ประตูมีอีก อืม
แล้วก็มีช่องใส่เหรียญอ่าใช้งานนี่สบายสบายถ้าเป็นผมผมใส่เหรียญคนอื่นอาจจะใส่อย่างอื่น
อือฮึ มาดูเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมตัวเดิมเครื่องเกียร์แบบเดิมนะครับคือเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยแรงม้าและแรงบิดหนึ่งร้อยห้าสิบสองนิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีอัตราเร่งเขาบอกว่า รวดเร็ว จากแรงบิดที่ให้มาแบบต่อเนื่องหมายความว่าเครื่องตัวนี้มีอัตราเร่งดีเพราะว่าแรงบิดดีอัตราเร่งก็จะดีนะครับ
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้บอกมาว่าเป็นตัวเลขนั้นเท่าไหร่เออ
<laughs> ต่อเนื่องนี่อาจจะเกียร์ด้วยพี่เกียร์ก็จะทำให้ต่อเนื่องขึ้น
ใช่ใช่ใช่ร่วมกันนะครับก็คือในทางเทคนิคของเครื่องตัวนี้ก็คือ เขามีระบบลูกสูบนะครับลูกสูบเขาเป็น Delta Cylinder Head นะครับหัวฉีดแบบ Central Injector และก็ Turbo Charge ที่มีการควบคุมไอเสียด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ Mirror Bowl Coating อันนี้ก็คือกระบอกสูบเนี่ย coat มาแบบเดียวกับ จี ที อาร์
ลูกสูบพี่
ลูกสูบด้วย
อ่าลูกสูบก็คือภายใน
ลูกสูบด้วยแล้วก็กระบอกสูบด้วย นะครับ
อ่า
ก็คืออันเนี้ยเป็นแบบเดียวกันเลยเขาบอกเลยว่า เหมือนในรถสปอร์ตซุปเปอร์สปอร์ตอย่าง จี ที อาร์ ก็ใช้แบบนี้ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือช่วยลดการสึกหรอเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ช่วยพอช่วยลดการสึกหรอได้ใช้แบบธรรมดาไปเรื่อยๆยาวๆเนี่ยสองแสนโลมีทะลุแน่นอนนะครับ
ฮะ หลายคนก็ถามว่าทำไมเอามาแค่ร้อยหนึ่ง
มันเป็นอีโคคาร์
อ่าก็คือ
มันเป็นอีโคคาร์ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อย่างเงี้ยคุณถ้าตัวถังขนาดนี้ใส่ เอส อาร์ ยี่สิบ เทอร์โบดิ
<laughs>
ใช่ป่ะ
ไม่หรอกคู่แข่งมีร้อยยี่สิบม้า
ไม่ใช่คือคุณต้องมากลับมาดูว่าคันนั้นน่ะ มันเป็นอีโคคาร์กับ มันประหยัดได้เท่านี้ป่ะ ถูกไหมถ้าอีโคคาร์มันต้องดูที่ความประหยัด
คุยที่ถามมาก็อยู่ที่ราคา
ใช่ราคาราคาเนี่ยเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วนะครับคุณอยากได้แรงมันก็ไม่
<laughs> ฮะ
คุณไม่ใช่คุณก็ไม่เลือกเขาอ่ะถูกไหม
ใช่ใช่ก็
อ่ะมาดูที่ระบบเกียร์ครับระบบเกียร์เป็นแบบ Xtronic ซี วี ที นะครับ
ครับ
พร้อมกับ D-Step Logic นะครับอันนี้ก็คือ ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นั้นนุ่มคือเกียร์แบบ ซี วี ที เนี่ยการเปลี่ยนเกียร์ก็ต่อเนื่องแล้วก็นุ่มนวลอยู่แล้ว พอเพิ่มระบบ D-Step Logic เข้าไปก็เขาบอกว่ามันจะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่อง ทันใจ อัตราเร่งช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยไร้กังวลในเวลาแซงซึ่งเมื่อกี้นี้ที่พี่โอบอกว่านอกจากเครื่องที่มี torque แต่ torque ก็ไม่มากมายหรอกร้อยห้าสิบ แต่พอได้เกียร์ที่มันมีเพิ่มช่วยเพิ่มอัตราเร่งเนี่ยมันก็ทำให้อัตราเร่งแซงดีเพิ่มขึ้นไปอีกที่เห็นนิ้วโผล่มาเนี่ยนี่คือช่องที่ดักอากาศฝั่งนี้เนี่ยเข้ามาปะทะกับตัวอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ก็คือทำให้อากาศที่เข้ามานั้นเย็น
ครับ อ่าฮะ
พออากาศเย็นเนี่ยก่อนที่จะวิ่งเข้าตัวเทอร์โบอ่ะเพื่อให้มีมวลความหนาแน่นของอากาศที่ดีขึ้นแล้วก็รถมันก็จะประหยัดขึ้นแล้วก็วิ่งดีขึ้น
ก็ ครับ
ซึ่งนี่ก็คือท่อนะนี่ท่ออากาศนะ
ฮะ
เนี่ยแล้วก็ม้วนเข้าไปนี่เข้าไปที่เทอร์โบตัวข้างหลังนะครับ
ครับ ก็ถ้าการจัดวางแล้ว ระบบระบายความร้อนถือว่าโอเค เพราะว่าเอา
ดี ได้ได้
ความร้อนไปอยู่ด้านหลัง
ตัวนี้ก็ด้วยเห็นไหม
ฮะ
ตัวนี้อากาศเนี่ยเข้ามาอากาศก็มีตัวดักน้ำด้วย
ครับ
นะครับก่อนเข้ามาที่กองนะเข้ามานี่อากาศเนี่ยเข้าจากข้างล่างนี่เหมือนกัน เข้ามานี่ปุ๊บผ่านเข้ามามีตัวดักน้ำพอรถน้ำเนี่ยพอเจอน้ำท่วมปุ๊บเข้ามาพรวดไม่เข้าเครื่องนะอันนี้ดักไว้ก่อนแล้วเครื่องดับ
ครับ
เครื่องจะดับนะเครื่องดับเนี่ยแล้วเวลาลุยน้ำไม่ต้องตักไม่ต้องตกใจเพราะมีตัวดักน้ำแต่ถ้าไม่มีเลยคุณไปใส่กองเปลือยใช่ไหม
อืมก็มีตัวดักไว้ก่อน
พอพรวดปุ๊บเข้าไปเลยพังเลย
เรียบร้อย
นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เขาใส่มาแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยกระจังหน้าทั้งหน้าทั้งหมด เก็บอากาศเข้าไประบายความร้อนทั้งหมดเลยไม่มีส่วนไหนที่ทิ้งเลยนะ
ฮะ
อืม
อ่า แล้วก็ตัวตัวนี้ก็มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมพี่ ตัวถ้าเป็นยางเนี้ยมันก็
มันก็จะมีเสื่อมสภาพแต่พลาสติกก็เหมือนกัน
ครับ แต่ว่ามัน
มันมีความเสื่อมสภาพแต่ว่า
ไม่ร้อนไม่ร้อนเยอะถ้าปิดอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็มันเสียมันก็เปลี่ยนง่าย
อ่าอ่า ให้ตัวได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบว่าของซิ่ง
ใช่ใช่ อุ้ยเนี่ยนิ่มๆเหมือนไหม
อ่าเป็นมีเนียเป็นอะไรก็อาจจะร้อนร้อนเยอะ
ใช่ใช่
ร้อนเยอะคลายเร็วแต่อย่างนี้ก็
แต่ว่าอันนี้คือเขาต้องการให้อากาศเข้ามาในผ่านอินเตอร์ท่อนี้ต้องเย็น
ฮะ ใช่
ท่อนี้ต้องเย็นอากาศที่วิ่งเนี่ยต้องเย็น โดยรวมๆนะ นิสสันก็ไม่ได้ขี้เหร่หรือก็ไม่ได้เป็นรองคู่แข่งอย่าง
ไม่ได้ขี้เหร่
Honda จริงๆก็ต้องบอกอย่าง
อ่า
Honda ถ้าคุณอยากแรงคุณชอบที่มีแรงม้าเยอะคุณต้องจ่ายแพงกว่าถูกไหมครับแต่ถ้าคุณต้องการเน้นประหยัด
ใช่
นี่เลยคันนี้เลยแล้วก็ตอนนี้หน้าใหม่ระบบต่างๆที่มีมาให้เพิ่มมาให้ตอนนี้ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะ
ใช่ ใช่
ถือว่าดีเลยนะครับ
อ่า แล้วก็จี๊ดจ๊าดแน่นอน ถ้าอยากได้ห้องเครื่องสวยๆ ก็แต่งได้
ทำได้ทำได้หมด
ทำได้เลยเนี่ยตั้งแต่เนี้ย
อยากทำอะไรทำได้เลย
เป็นท่อชิ้นเดียวเลยอย่างเงี้ยได้เลย
เสียเงินเพิ่มกันเพียบ
ทำได้หมดนะฮะ แต่ว่าถ้าขับเดิมๆอย่างนี้ก็โอเคเนียนๆ
นะ นะครับ
แล้วก็เป็นสามสูบ
ไม่มีปัญหา
จุดเด่นของสามสูบ
ใช่ ก็คือประหยัด
อ่า ก็พื้น
เทอร์โบเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้ประหยัด
ครับ
นะครับแล้วพอเป็นสามสูบก็คือ balance flywheel
ใช่ครับ
flywheel ก็จะต้องถูก balance เวลาจังหวะที่ลูกสูบเหวี่ยงลงไปแล้วมี
อืม ฮะ
สองสูบที่ต้องขึ้นเนี่ย flywheel จะเป็นตัว balance ให้เครื่องยนต์มันนิ่ง
maintenance ก็น้อยลง
หมายถึงก็น้อยลงเงี้ยซื้อเคยซื้อหัวเทียนสี่ก็เหลือสาม
ครับ
ใช่ไหมน้ำมันเครื่องก็น้อยลงทุกอย่างก็ถูกลงเพราะว่าเขาทำให้มันประหยัด
อ่า ใช่
นะครับ
ประหยัดแต่ว่าจี๊ดจ๊าด
อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่โอซัดเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่โอตัวเลขมาเลยนะวิ่งยังไงเท่าไหร่
อ่ะ น่าถึงอยู่นะแปดสิบ ร้อยก็ได้เนี่ย แต่แปดสิบเนี่ยตึ๊ดนะ โอเค ครับ เมื่อกี้ก็ไปลองมาแล้วนะฮะ ก็ศูนย์ถึงแปดสิบนะ ก็เอา safe safe เพราะว่า station เขาวางไว้ชิดนิดนึง ก็เลยขอเขาศูนย์ถึงแปดสิบนะครับ ก็ทำได้ สิบจุดเจ็ดสี่สี่ วินะฮะ ใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมตร แต่เมื่อกี้เรานั่งกัน สาม คนหนักๆเลย แล้วก็จากการขับนะครับ ก็ ถือว่าควบคุมได้ดีนะ ในการ slalom ในการอะไรพวกนี้สำหรับ Eco Car แล้วก็ที่ชอบก็คือว่าเหมือนกับที่พักเท้าเนี่ยฮะ ก็จะช่วยในการ control ได้ แล้วก็ ขาตรงนี้ก็จะพิงกันพอดีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยให้ความรู้สึกดี ก็ถือว่าโอเคครับผมก็สำหรับการขับนะฮะ
ครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ Nissan ALMERA ใหม่นะครับว่า มันมีความพิเศษยังไง
ครับ
นะครับก็ได้เล่าให้ฟังหมดแล้วว่าฟังหลักๆก็คือฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในรถ
ครับ
นะครับแล้วรวมถึง อัตราเร่งที่พี่โอนั้นขึ้นให้ดูแล้ว
อ่าก็สนุกขนาดไหน
ว่า อ่าไปเลือกดูนะครับก็ใครที่สนใจนะอยากได้อีโคคาร์ที่ประหยัดประหยัด
นะฮะ
ผมว่า Nissan ALMERA ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือก แล้วก็วันนี้เรา test อุณหภูมิข้างนอกเมื่อกี้จับได้ประมาณ สี่สิบ องศา
ร้อนมาก
อัพ <laughs> เพราะว่าวันที่เทปออกไปแล้ว
ร้อนมาก
อาจจะเย็น
ไม่ไม่รู้แม้จะเย็นหรือร้อนกว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต่ละวันที่ทำงานทุกวันนี้ร้อนมากๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณทุกข้อความขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ส่งเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> อ่าฮะ ครับผม สวัสดีครับ